สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม เราจะมาดู ผลไม้ที่ปลูกแล้วไม่ได้กิน ปลูกแล้วไม่ได้กินนะครับผม นี่นะครับ ผลไม้ปลูกแล้วที่ไม่ได้กิน <laughs> โอเค ต้องบอกว่าต้นนี้มันเป็น ต้นของกล้วย เตี้ยนะครับผมกล้วยเตี้ยตรงนี้ ลูกก็คือลูกมันไม่ได้ใหญ่แต่ลูกมันเยอะเยอะมาก ทีเนี้ยด้วยความที่แม่บอกว่า ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันเลย เดี๋ยวปล่อยให้ นกให้อะไรมันมากินมั่งโอเค แต่ก็นกเยอะจริงๆแถวบ้านช่วงนี้บ้านเราแบบนกเยอะ ต้องบอกว่าของกินเยอะ คนไม่ได้กินก็ นกกินอะไรกินนะครับผม ก็จะปล่อยให้มันกินไปครับ ก็คือกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องมาตัดต้นนะครับผม แล้วก็เอ็นไปฝั่งนู้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนต้นมะม่วง โดนต้นมะม่วงเรา นะครับผม ก็ ตรงนี้ก็จริงๆก็คือแบ่งปันนะครับ แบ่งปันนก แบ่งปันหนู แบ่งปันอะไรเข้าไปนะครับผม เราได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างก็อย่าไปถือสานะครับผม เพราะจริงๆผมต้องบอกว่า วัตถุประสงค์ของการทำสวนผลไม้อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ได้เน้นขายอย่างเดียวอยู่แล้ว ก็จริงๆไม่ได้ขายไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เน้นขาย เรียกว่าไม่ได้ขาย ก็ ปลูกกินนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะจริงๆ แม่ค้ามาอยากได้ก็เก็บเอาไป ก็แบกก็เก็บไป ก็ถูกๆอะครับ เก็บขายไปก็ถูกๆก็โอเค ก็เก็บไว้กินซะส่วนใหญ่นะครับผม เพราะวัตถุประสงค์ก็คือ ผมต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของการทำ ไร่ตัวเนี้ยก็คือ ทำไร่สวนผลไม้เนี่ยก็คือเราต้องบอกว่าผมอยากปลูกกินทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ปลูกเผื่ออนาคต แต่จริงๆอนาคตก็ ยังไม่ได้คิดว่าจะ มา ทำสวนแล้วก็ทำเก็บผลผลิตขาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำคือต้นพันธุ์ นะครับคือจะกำลังศึกษาทำต้นพันธุ์ตอนกิ่งฝึกพวกนี้อยู่ ตอนกิ่งทาบกิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องพยายามหาต้นไม้ให้มันเยอะที่สุด เยอะอย่างที่สุดนะครับ พอเวลาเราเอามาทำตอนเสียบยอดต่อกิ่งอะไรพวกเนี้ย มันก็จะทำง่าย เพราะว่ามันมี ต้นที่ของเราอยู่แล้ว เราก็ สามารถตอนเสียบยอดต่อทาบกิ่งอะไรพวกนี้ได้ นะครับผม ตรงนี้จริงๆก็แบ่งปันพวกนกหนูไปบ้างนะครับผม สวน ผลไม้ผมก็จะออกรกๆนิดหนึ่งนะครับผม รกๆนิดหนึ่ง โอ้โห โอเค ก็ปล่อยถ้ามันสุกก็ปล่อยให้นกมันกินนะครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ แบ่งปันแบ่งปัน